ขณะนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพประชาชนเพิ่ม เก้า แห่งด้วยกัน สามารถรองรับประชาชนได้จำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันนะคะ ตอนนี้มีผู้ประสบภัยที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ในพื้นที่อาคารบ้านเรือนต่างๆ มากกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน และข่าวร้ายนั่นก็คือว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้แล้ว อย่างน้อย สามสิบสาม คน ตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะ เรียกได้ว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่ติดตามข่าวสารและส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย
ยะลา นะครับ ต่อสถานการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
เปิดเผยผลการประชุม โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำในภาพรวมปริมาณน้ำฝนที่เติมเข้ามาในระบบมีปริมาณเริ่มน้อยลง
สามสิบสามคนสปีดโบ๊ท
ส่วนจังหวัดที่อยู่ถัดออกไปจากสงขลาเริ่มมีการแจ้งเตือนให้อพยพ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อย่างเช่นจังหวัดสตูลและนครศรีธรรมราชจากรายงานเพราะว่าหลังมีการแจ้งเตือน ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ยังตัดสินใจไม่อพยพ ทางศูนย์เนี่ยมีความกังวลว่าในอนาคตอาจจะเกิดความยากลำบากในการอพยพถ้าระดับน้ำสูงขึ้นอีก จึงได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการสำรวจกลุ่มเปราะบาง และเชิญให้ประชาชนไปอยู่ยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ยังพูดถึงกระแสข่าวว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่มีจำนวนผู้เสียชีวิตประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คน ย้ำนะคะว่าไม่เป็นความจริง โดยได้รับรายงานจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตจริงเพียง สี่สิบ คน และเป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ให้คนในพื้นที่ทราบ
โดย สิบสี่ คนเป็นผู้เสียชีวิตจากการรักษาพยาบาลไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์น้ำท่วม
ในภาพรวม
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ ซึ่งประกอบด้วยนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี และยะลา รวม สามสิบสาม คน
ต้องขอเรียนยืนยันณที่นี้เลยนะครับว่าข้อมูลนั้นไม่เป็นความจริง เราได้รับการรายงานจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิต แต่จำนวนผู้เสียชีวิตนั้นครึ่งหนึ่งนะครับสี่สิบคนเนี่ย เป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว นะครับสิบสี่คน เป็นผู้เสียชีวิตไม่ใช่จากสถานการณ์น้ำท่วม แต่เป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการรักษาพยาบาล เช่นนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นข้อมูลที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตนอนตายอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่เป็นความจริง ในขณะเดียวกันครับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รายงาน นะครับจำนวนของผู้บาดเจ็บนะครับและผู้เสียชีวิตต่อสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้นะครับ ในพื้นที่ เจ็ดจังหวัด นะครับ ประกอบด้วยนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี แล้วก็ยะลา นะครับ ต่อสถานการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย สามสิบสาม คนใน เจ็ด จังหวัด
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะคะส่วนทางพลโทวันชนะสวัสดีโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าแถลงว่าขณะนี้นะคะการปฏิบัติงานของศูนย์ซึ่งตั้งอยู่ที่กองบินที่
นอกจากนั้นแล้วครับ
ห้าสิบหก จังหวัดสงขลาแบ่งพื้นที่ปฏิบัติการช่วยเหลือหาดใหญ่เป็นสี่เขตโดยกองบัญชาการกองทัพไทยรับผิดชอบเขตหนึ่งกองทัพบกรับผิดชอบเขตสาม
ทาง รัฐบาลนะครับก็จะมี มาตรผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว นะครับ
พร้อมด้วยการสนับสนุนจากกองทัพเรือกองทัพอากาศ
สิบสี่คน เป็นผู้เสียชีวิตไม่ใช่จากรได้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้การช่วยเหลือให้ครอบคลุมและก็รวดเร็ว
ได้กล่าวไปแล้ว นะครับสุดท้าย ไม่ทราบว่า
ขณะเดียวกันเปิดศูนย์อพยพในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
มีคำถามใด ที่
เก้า แห่งรองรับประชาชนได้หลายหมื่นคนแต่เพราะว่าบางแห่งค่ะผู้เข้าพักเกินศักยภาพโดยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รองรับได้ สามพัน คนแต่มีจำนวนผู้อพยพแล้วกว่า ห้าพัน คนส่วนศูนย์อื่นๆนะคะอย่างเช่น บริษัทหาดทิพย์วัดภูผาเบิกวัดเทพชุมนุมวัดชินวงศ์ประดิษฐ์สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านปรุโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองบ้านปรุศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สามและศูนย์บริการที่สิบห้า
เพื่อไม่ให้
รวมมีผู้อาศัยแปดพันคน
การสื่อสาร คลาดเคลื่อนก็ต้องขอฝาก
ขณะนี้ได้รับข้อมูลร้องขอความช่วยเหลือประมาณสี่หมื่น
สื่อมวลชนทุกท่าน ในการเผยแพร่ด้วย
เคส
นอกจากนั้นครับ
รวมประชาชนตอนนี้ที่รอการช่วยเหลืออยู่กว่าเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
นอกจากท่านจะให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้แล้วเนี่ย
คน
ยังยินดี
โดยมีการจัดลำดับความเร่งด่วนกรณีเคสสีแดงนะคะอย่างเช่นผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเด็กเล็กก่อน
ที่ จะรับการสนับสนุนการช่วยเหลือในเรื่องของกำลัง แล้วก็ทรัพยากร ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น
ประมาณสามพันเคส และทางศูนย์ค่ะได้เร่งอพยพให้ความช่วยเหลือก่อนเป็นอันดับแรกพร้อมกับการนำเอาเทคโนโลยีอย่างเช่นโดรนสำรวจพื้นที่ที่ได้เข้าถึงยากเพื่อเร่งค้นหาผู้ประสบภัยและช่วยเหลือให้ได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ
เจ็ตสกีคนขับสปีดโบ๊ท
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ